นั่นก็บ้า ให้นี่ก็บ้า มีที่ท่าแตกต่างกันไป บ้าเบอร์บ้าเบอร์บ้าหวยบ้าอยากจะรวยคิดจนเรื่องใหญ่ ที่เห็นก็บ้ากันจังฟังซีเชิญฟังบ้าเพราะอะไร
กันแรงว่าบ้าอย่าโรก็เหมือนว่ากูบ้าบ้าพลือบ้าไม่เล่ตัวเองอย่าว่า
นายมันบ้าปรือที่ไม่เล่ตัวเอง
โอ้ ว่าเจ้าเจ้าทุกวันเละอาบน้ำเต่งตัวใส่เสื้อสองคน
ใส่สูทเละ
มันเละปลาเปงหน้าเข้าแล้วก็มานั่งคว้าวอยู่ที่หน้าโรงเรียน
นายอาบน้ำเด็กตัวปลาแปลงหน้าข้าวมานั่งหน้าโรงเรียนเนี่ยมันบ้าปรือไม้เลย
บ้าไม่ครูเละ
แล้วพังนี้ไอ้บ้าเร็วไม่หรอ
อืมไม่ ยังไม่อ้ายแต่ว่าปานรุ่งตบกว่าสองสามที่ยังชัวร์เลย
นี่ก็ฟัน ให้นั่นก็เฟือนไม่เหมือนเพื่อนต่างจิตต่างใจ บ้าจังผิดหวังการเมืองบ้าจนเป็นเรื่องเที่ยวเดินขวักไขว่ ผิดหวังหลังยุบสภาอะไรขวางหน้ากินมันเข้าไป
เอาลุงคนที่เลือกสร้อยจอไม่ได้มากินยาก่อนมา
อ้ายไม่ปะกินลูกเออถึงกินก็หายไม่
แล้วปั่นปลื้อที่กินยาแล้วไม่ให้ก็กินยาแล้วยังจัวตั้งเพ่นู่
อ๋อไอ้ตีก็ยังจัวไม่ใช่ก็กินยา
แล้วก็กินไอ้ไรที่ยังจัวถ้าไม่กินยาฮัน
ไอ้ตีก็ยังจวนก็กินอันนี้ลูกก็กินหินลูกรังก็กินย่างลาดนุ่นกินหนบน้ำต้วมกินไม้เจ้าผ่านกินด้านโรงเรียนนี่ดีนะที่ลุงไม่ได้เป็นโจจอถ้าลุงได้เป็นแล้ว
อ๋อถ้าเลือกลุงกล่าวงั้นลุงจะไม่กินงบกินหินกินดินกินทรายปะนั้นใช่ไหมครับ
ไม่เลยกูกินให้นักว่าเขาเลยพอได้อย่างจัววันนี้
<laughs> อันเลยแต่ก็ไม่เลือก
นั่นก็บ้า ให้นี่ก็บ้า มีปัญหาต่างบ้ามวยไทย วันไหน ใครมาเยี่ยมเยือนไปนั่งที่เรือนก็ดีใจใหญ่ พูดจาแบบคนบ้ามวยออกหมัดสวยๆให้พอชื่นใจ
น้อยไปทำไมเลยเดี๋ยวให้ชาวบ้านบอกว่าบ้ามวยและบ้านักว่าเขาไปทำพลื้อเดี๋ยวให้ชาวบ้านคิดปัญหันหรอก
ไอ้กี้ออกต่างปีอย่าไปเชื่อใครมั่งมันดีบามวยขนาดนั้นไอเราก็เพียงแต่โจบเล่เลยผลนั้นเลยอ่ะ
อ๋อไม่ได้บ้ามวยเพียงแต่ชอบเล่ตะวันดอก
เออ
แล้วลูกกี่คนแล้วมั่งนี้
โอ้ลูกเสียคุณแล้วแต่ว่าตอนนี้กูแมวแล้วกูให้เมียแคว้นน่วมแล้ว
ลูกผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ใช่ตั้งปีเลยนู่ไอ้เก้าใจไอ้สามาดไอ้สามาดไอ้เซมสันเฮ้ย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 ไอ้ตู้ตู้เต้นฟุตเวิร์กไปเอาเบียร์ในตู้เย็นไม้พอกินอุ่นเครื่องสักไฟที่เวอร์เดี๋ยวพอไปจิงแจมโตเตกาเว้ยให้มันนกไปสักกลางวันนี้
อาการนักอย่างบาเลย